นี้นะคะเราจะไปดูเรื่องของการส่งเสริมการออกกำลังกายค่ะสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลพบุรีร่วมกับจังหวัดลพบุรี จัดงานวิ่งชมเมืองส่งเสริมการออกกำลังกายกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวด้านกีฬาในระดับพื้นที่ค่ะ ที่สนามกีฬาพระราเมศวรจังหวัดลพบุรีว่าที่ร้อยตรีทรงผลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดงานวิ่งชมเมือง โครงการบูรณาการและขับเคลื่อนแผนพัฒนากีฬาชาติ สู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่ ซึ่งการจัดกิจกรรมวิ่งชมเมืองได้ให้ความสำคัญกับประชาชน โดยส่งเสริมให้ออกกำลังกายและเล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย ออกกำลังกายและเล่นกีฬาอย่างต่อเนื่อง ก็จะมีประโยชน์ในการลดความเสี่ยงของโรคไม่ติดต่อ NCD โดยกิจกรรมวิ่งชมเมืองในครั้งนี้มีเส้นทางการวิ่งผ่านสถานที่สำคัญของจังหวัดลพบุรีอาทิ พระบรมอนุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ศาลากลางจังหวัดลพบุรี โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช โรงพยาบาลมะเร็งลพบุรี ศูนย์พัฒนากีฬามณฑลทหารบกที่ 13 ทางเข้าพระที่นั่งเย็นทางเข้าหมู่บ้านดินสอพอง สวนสัตว์ลพบุรี
สำหรับการจัดกิจกรรมวิ่งชมเมืองในครั้งนี้ค่ะ สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลพบุรี จัดขึ้นภายใต้โครงการบูรณาการและขับเคลื่อน แผนพัฒนาการกีฬาชาติ สู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่ เพื่อสนับสนุนให้มีการจัดกิจกรรมกีฬาในระดับพื้นที่ทั่วประเทศค่ะ พร้อมทั้งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยกีฬาและการจ้างงานในพื้นที่ ในขณะเดียวกันค่ะ ก็เป็นการบูรณาการการทำงานด้านกีฬาและนันทนาการในระดับพื้นที่ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ ก็มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมมากกว่า 550 คนกันเลยที
ก็ถือว่า